ตรงนี้นะครับ ภาระในการคำนวณของ เอ ไอ เนี่ย มัน double ครับ มันเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าอ่ะ ทุกๆ สามถึงสี่ เดือน ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง โอ้ต้องจินตนาการนะเนี่ย สามสี่ เดือนเพิ่มขึ้นสองเท่าสองเท่าอ่ะ เอ่อมันไม่ใช่คูณไม่ใช่ double แบบคูณสองคูณสองนะนึกนึกภาพสมมติทุกสี่เดือนน่ะ ทุกสี่เดือนเบิ้ลทีหนึ่งอ่ะ ปีหนึ่งก็เบิ้ลสามครั้งมันคือสองกำลังสามนะ มันเป็นแปดนะครับแปลว่าปีหนึ่งอ่ะเพิ่มขึ้นแปดเท่าอ่ะ แล้วถ้ามันผ่านมาแล้วสิบสองปีอ่ะ ต้องนึกภาพว่าเป็น เป็นแปดยกกำลังสิบสองอ่ะนะครับ คือภาระมันเพิ่มขึ้นยิ่งกว่าทวีคูณอีกนะ มันยิ่งเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเหมือนเป็น exponential อ่ะนะครับ แล้วมันก็มีแนวโน้มที่มันจะเร่งมากกว่านั้นอีกนะครับ แล้วก็ไปกระตุ้นความต้องการนะครับสำหรับฮาร์ดแวร์คืออุปกรณ์ที่คำนวณนะครับสำหรับ เอ ไอ เนี่ยในอีกหลายๆปีข้างหน้านะครับ แล้วมันก็จะไปกระตุ้นความต้องการฮาร์ดแวร์ที่ใช้สำหรับคำนวณ เอ ไอ เนี่ยในอีกหลายๆปีข้างหน้านะครับ แทรกภาษาอังกฤษนิดนึงนะคำว่า spur ตัวนี้ spur ตัวนี้มันคือไอ้เหล็กแหลมๆที่มันอยู่ตรงรองเท้า ที่อยู่ตรงส้นรองเท้าของคาวบอยอ่ะ เคยเห็นคาวบอยขี่ม้าใช่ไหมครับ spur ตัวนี้มันจะเป็นเหล็กแหลมๆที่อยู่ตรงส้นรองเท้าบูทอ่ะ เวลาเขาขี่ม้าแล้วเขาต้องการกระตุ้นม้าเนี่ยเขาก็เอาเอาเหล็กแหลมๆมาจิ้มเข้าไปที่สีข้างของม้าอย่างเงี้ยเวลาขี่เนาะ spur มันก็เลยให้ให้ความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการกระตุ้นนะกระตุ้นให้มีความต้องการฮาร์ดแวร์สำหรับคำนวณของ เอ ไอ เขานะครับ